เอางั้นเลยเหรอวะ
ใช่แต่วันนั้นผมมากับพี่ปอนก็รถฝั่งนั้นกลางสะพาน
เนี่ยซากรถขวามือเนี่ยพี่จอดขวางเลยครับซ้ายซ้ายขวางไปเลย
ถ้าเราไปซ่อมตรงไหนอ่ะ
ตอนห้องน้ำพี่
ซ้ายขวางไปเลยพี่
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ซ้ายซ้ายไปอ่าเอาเอารถขวางไว้
อย่างเงี้ยเหรอ
ถอยใช่ใช่ ขึ้นไปอีกพี่
ไปอีกพี่
ตรงไปอีก
อ๋อ
ขึ้นไปอีกเดิน
ตรงไปอีกนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอากดผิดกดผิด
หน้าไปอีก
มันชิดไป ลงลงก่อนก็ได้ตั้งกดลง
เฮ้ย ทำไม ทำไมขอบมันเป็นแบบแปลก
เลื่อนหน้านิดนึงพี่เพราะว่าเดี๋ยวมันไปได้ อีกนิดนึงพี่ โอเคครับพอแล้วถอยถอยนิดนึง
ถอยถอยถอยหลังยังไงพี่
ๆอ้าว
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรครับได้อยู่
ได้ได้อยู่พี่เป็นมอไซค์เรายิงได้
ปิดประตูด้วยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวว่าจะไปแอลแอบไปเอาโพสแป๊บหนึ่งได้ไหมเอาของไปขาย
เรือเราอยู่อ่าทิศ เอ็น อี เนี่ยพี่ข้างหน้า
อ๋อเอาไปงั้นเลยใช่ไหมได้ได้โอเค
ครับวิ่งวิ่งไปที่เรือแล้วก็ไปเลยก็ได้ครับ
เอส เอ็น อี
จะดักตรงไหนวะเนี่ย
นี่
นี่พี่หน้าห้องน้ำไง
เรือเรือมันเอากระเป๋าใส่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้พี่
ได้ใบหนึ่งครับ
ฮะ
ได้ครับ
โอเค
เล่นเหมือนกัน เอาเล่นเหรอ เอามาดิพี่อยู่ เซิร์ฟไหน
เซิร์ฟ
แอบไม่เย็นแล้ววะ
จำไม่ค่อย
มามามานี่กลับไปเลย
อะไร
ตำรวจเยอะ
อะไรวันนี้ไม่ฝึกกันเนี่ย
อะไรเวฟ
วันนี้ไม่ฝึกเหรอ
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวออกไปหานี่เดี๋ยวพาน้องไปด้วยนี่
เฮ้ย
พาเข้าสกรรมด้วยเนี่ย
ใช่เหรอ มามา
เออ
เรือเรืออยู่ตรงไหนนะฮะ เอ็น อี
พี่มา
แล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
คอนเทนต์
พี่โยรีบขึ้นเรือกลับเลยพี่
อยู่ไหนอยู่เขื่อนนะ
ขับแล้ว
อยู่เขื่อนพี่
โอ้ยผมเนี่ยรอดูบนวิวจากนี่เลยวิวจากบนน้ำเลยฮะ ขอลูกไฟดวงโต
มาไหมพี่เงียบจังวะ
ๆเอาไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาไปทาง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เตรียมตัวไป
เอา
ยิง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 
ยิงพี่อาร์พีจี เอาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพีจีเอาพีจี
ยิงดิพี่พี่แบงค์
เยี่ยม
เรียบร้อย
ตายหมดตายหมด
ตายไหม
เรียบร้อยตายหมดลำ
เอางัดรถไหมงัดรถไหม
สัตว์เอ้ย
งัดรถไหม
ตายหมดแล้วพี่
โอ้โห
มาพี่ปอนมางั้นเลยพี่
ไม่เห็นมีแล้ว
เออเดี๋ยวออกไป
รถมันระเบิดแล้วพี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่เห็นมี
ไม่มัน search ของในรถได้
ไม่เห็นมีลูกไฟเลย
มัน search ของในรถได้
รอแป๊บเดี๋ยวออกไปมอไซค์ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีพี่แอดมินลบทิ้งหมดแล้วมอไซค์
ไอ้เหี้ยแม่งถอยเลยแม่งถอย
มันลบทำไมวะ
เดี๋ยวผมไปเอารถมาใส่ของ
เอาสรุปมันตาย
หมดยกลำ
มันตายหมด
เร็ว
พี่
ไหมเนี่ยสรุป
เร็ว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 
อาจารย์แบงค์
กำลังไปกำลังไปเอาที่งัดไป
อาจารย์แบงค์
จัดแสงก็ตุ้มตายห่าเลย
โว้ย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 ขัดใจขัดใจ
สะใจได้ใช้ อาร์ พี จี
เดี๋ยวผมเอารถไปลากของขึ้นรถเลย
มาพี่ของมันพังของมันพัง
เร็ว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 
ของ ของมันพังหมดเลยอะเหลือเหลือไม่กี่อย่างอะ
เออช่างมัน ลากใส่รถเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ลากใส่รถเลย
โอ้เฮีย ของแม่งแตกหมดเลยนี่หว่า
แล้วใคร sniper เนี่ย
ไม่มีพี่
อ้าว มา sniper คนนึงใครก็ได้
เฮ้ยไขควงเฮีย
อยู่ตรงเขื่อนเลยเหรอ เออเก็บไว้พี่หน่อยเก็บไว้พี่หน่อยกำลังไป
ไอ้เฮ็ดเกาะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ไปคราฟได้วะ
เอาไปขาย
ได้อยู่มั้ง
ยัดใส่รถไปก่อนพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรฮา
ไอ้เหี้ยพี่แบงค์ยิงตุ้มเดียวตายเลยเหี้ย รถแตกเลย
อะไรเอทีโฟร์เหรอ เอทีโฟร์เหรอ
เออ
เอดิโฟพี่
ยิงแบบ ยิงโคตรจ่ออะพี่ยิงแบบจ่อมากอะที่พี่แบงค์ยิงเมื่อกี้
โอ้ แบงค์แบงค์บอกรอชัวร์ไงไม่รีบแล้วรอชัวร์
ไอ้เหี้ย ปืนปืนปืนแม่งแทบติดรถเลยอะ
เพราะว่ามันเห็นรถเราดักอ่ะมันถอยแล้วพี่มันถอยมันทำอะไรไม่ได้แล้วไง
อ๋อถอย
ตอนถอยก็คือยิงไง
อ๋อเว็บ เอารถจอดไว้ตรงกลาง
ปืน
ใช่จอดที่เดิมเลย
ใช่ ปืนปืนแม่งติดรถอะ แอร์ พี จี พี่แบงค์เมื่อกี้
เอ้ย
มันเห็น
ยิงติด
เฮ้ยเซิร์ฟ
รถดัก
รถเลยอะ
อี
ไม่ไม่ไม่พี่แบงค์หลุด
เฮ้ยเอาคน มา snipe คนนึง
คุณถูกเตะออกจากเซิร์ฟ
snipe คนนึงเดี๋ยว ฮะไม่ ping เยอะเฉย
เฮ้ยโหของแม่งแตกหมดเลยนี่หว่า
แตกหมดเลยพี่ของมันแตกหมดเลยเออพี่แบงค์เช็คดิเออดูดิ
ชื่ออะไร ไม่ โอ้
อาร์ พี จี ผมดูให้
แล้วไอ้เหี้ยแล้วในชื่อแม่งเท่เลยนะ
ชื่ออะไร อาร์ พี จี กระบอกแรกของเซิร์ฟป่ะเนี่ยเก็บคนน่ะ
เออ
เอ ที โฟร์
ไอ้ใครมีปืนยิงคุ้มกันอ่ะขึ้นไปบนเขาเลยเดี๋ยวจะไปงัดเดี๋ยวมันมาแน่เดี๋ยวมันโดดร่มมาเชื่อดิ เมารถ
ได้ได้เดี๋ยวผมไปเอาอันนี้ก่อน ผมไปเอาไอ้นี่ก่อนไอเอาไอ้
เอ้ย
snipe ไปดักก่อน
อะไรอะ
เจ เอ็น ที
เจ เอ็น ที <laughs>
อืม
ชื่ออะนะ
ไม่ใช่พี่
ชื่ออะไรชื่อ เจ เอ็น ที
พี่แบงค์มาเอา อาร์ พี จี ไปอีกลูกหนึ่งพี่เผื่อมีคนมาผมจะถือ snipe เดี๋ยวไปอยู่บนบนบนนู้น
เดี๋ยวมันกลับบ้านมาเอามาดักยิงนะระวังนะ
อยู่ไหนอยู่ไหนเว็บอยู่ไหน
นี่อยู่ที่ผมพี่มามาเอาพี่มาเอา อาร์ พี จี
<coughs> จะถึงแล้วนะรอแป๊บนึงกำลังขึ้นเขา
เฮ้ยมีบัตรที
พี่ปอนเอาที่งานมางัดพี่แบงค์มาเอา อาร์ พี จี พี่
เวฟเวฟหยิบไขควงที่แบงค์แล้วขึ้นมา ข้างบนเลยขึ้นไปบนเขาอะ
ไม่พี่มาเอาที่นี่เลยมางัดที่นี่เลยครับ
เดี๋ยวดูเลย
ก็เดี๋ยวเผื่อมันลงมาดักขึ้นไปบนเขาก่อน
ผมขึ้นไปแล้วผมขึ้นแล้ว
เออใครวิ่งอยู่ฝั่งนู้นมีคนวิ่งอยู่ฝั่งนู้น
ไม่มีนะพี่
มีตัวมีตัวมีตัวกำลังจะข้ามมาจากฝั่งนู้น
อ๋อ
โอเคพี่
บัก บักเมื่อกี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่น่านะยังอยู่นี่อยู่เลย
ตัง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 แอบก่อน
ผมอยู่หลังตู้อะ
มีตัว มีตัวกำลังเดินเลาะเขื่อนมาจากฝั่งนู้น ยิงไม่ได้นะไกลเกินเป็นดำๆกระโดดมา
โอเคพี่ถึงไหนละถึงไหนละ
รถคันแรกตรงหัวโค้งแรก
มายัง
เหมือนมันจะรู้ว่าเราอยู่นี่ว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยผมผมเห็นละผมเห็นละผมเห็นละ
อย่าเพิ่งยิงนะรอมันเข้ามาตรงดูรถก่อน
ไม่พี่ผมอยู่ข้างใต้ตีนพี่นี่เอง
แล้วรถอยู่ อ๋อตังใกล้สุดเวฟอ่ะ
ผมอยู่ในห้องน้ำ
นั่นแหละกำลังจะถึงห้องน้ำห้าสิบเมตร ถ้ามันเปิดห้องน้ำ
เดี๋ยวผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตังอยู่ไหนวะอย่าเพิ่งยิงนะให้มันเข้าให้มันเข้ามาถึงรถก่อน
มายัง ตังอย่าเพิ่งยิงนะ
ใกล้ละใกล้ละมันโดดข้ามกำแพงมาละ
ให้มันเปิดห้องน้ำซัดแม่งเลย
มันเห็นผมป่ะพี่ตายแล้ว
ถึงแล้ว <chuckles>
อ้าวไอ้เหี้ยกูกำลังจะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ไอ้นี่เลย
เฮ้ยไม่ต้องออกมาหมดดิออกมาคนเดียวพอจะไปเปิดจุดทำไม เออเก็บคนเดียวพอให้ตังค์อะเป็นคนเก็บ
ตังตัง
มันมา
ตัง
search
จากเขื่อนนะ
ยิงเหรอ
ตัง search ตัง search
เฮ้ยมันขึ้นมาจากเขื่อนมันขึ้นมาจากเขื่อนนะ บ้านเขื่อนอะ เออแล้วก็ลากของเข้าบ้านเข้าห้องน้ำมันดักแม่งอยู่ตรงนี้ <chuckles>
พี่เวฟมาเอากระเป๋าเอาอะไรเนี่ยดีของเต็มเลยว่ะ
ลากเข้าห้องน้ำก่อนลากเข้าห้องน้ำก่อนคนเดียวพอคนเดียวพอที่เหลือหลบที่เหลือหลบ
เอา
แต่ตอนนี้มันรู้แล้วเหรอว่าออกยิงออกมายิงจากห้องน้ำอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้อยู่ในห้องน้ำพี่ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำผมยิงจากข้างล่างข้าง
ก็ไม่เป็นไร เออ
โคบก่อนนะพี่
แต่รอบหน้าต้อง รอบหน้าต้องหลบในห้องน้ำนะเพราะว่ามันน่าจะสไนสองแล้วล่ะมันวิ่งมาจากขวาเมื่อกี้ ขวาเขื่อนอะทางลงเขื่อนอะ
ๆได้พี่
ถ้าสไนสองผมถอยไปอยู่กับพี่พี่ปอนดีกว่า
ไม่อยู่นั่นไหนดีแล้ว มัน มันไม่ส่องนี่หรอกมันจะส่องไปตรงห้องน้ำอะที่มันโดนยิงอะ ว่าใครดำๆมาวะ
ตะคุ่มตะคุ่มมาแตกเลยสัตว์มึง มึงมาผิดที่แล้ว
เออแม่งแล้วแม่งมองไม่เห็นสกูปมัน น่าจะตีเขื่อนชื่ออะไรอะ
เอ่อไฟฮอฟ
ตังยิง ตังยิงชื่ออะไรวะ
อะไรไฟออฟอะไรนั่นแหละพี่มันผมยังไม่ได้เก็บไอ้นี่มันมานะ พี่เวฟ <coughs> เก็บไอ้นั่นมันมาด้วย
มีปืนไหม
ไม่พี่ธนูไอ้เหี้ยไม่มีปืนเลย
เวร
พี่แม่งฆ่าชาวบ้านว่ะพี่
fame point เท่าไหร่ fame point เท่าไหร่ fame point เท่าไหร่
ยี่สิบหกอ่ะ
โอ้โหสองร้อยหกสิบก็ได้อยู่นะ เออแบงค์มาอยู่ใกล้ๆก็ได้อะ หินข้างล่างนั่นแหละขับไป
รถเรายังจอดอยู่นั้นป่ะพี่พี่เวฟ
จอดอยู่มันมันขับมันขับ
เฮียแล้ว
มันขับไปมันขับไป
พี่แบงค์ มายังมายัง
เฮ้ยมันขับไปหรือมันขับมาจอดวะชิบหายแล้วแบงค์หลบดีๆแบงค์หลบดีๆ
มันอยู่ไหนแล้วพี่
ผมได้ยินเสียงรถแล้วพี่
พี่แบงค์ตามไปยิงมันเลยนะ
มันลงมันลง
มันอยู่ไหนนะ
ขวามือแบงค์อะ
พี่แบงค์ให้ให้มันผ่านมาก่อนนะเดี๋ยวผมไปยิงเผื่อมันถอยกลับไปพี่เอา
ลงไปแล้วใช่ไหม
เอ ที โฟร์ ยิงมันเลย
เออให้มันผ่านให้มันให้มันอยู่ช่วงสะพานก่อนตรงนั้นเรากาดได้
ให้มันถึงสะพานก่อน
มันเห็นป่ะพี่ที่มันมาจากฝั่งโน้นนะมันเห็นรถเราจอดนะ
เห็นละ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 
อยู่ไหน
มันมันกำลังข้ามสะพานพี่
อ๋ออ๋อ เวฟเปิดออกมายิง
ข้าม โอเค
เปิดเลยเปิดออกมาเปิดออกมาเปิดออกมาเลยยิงยิงยิงไล่กลับมา ยิงไล่กลับมาจอดแล้วจอดแล้ว แล้วแบงค์เตรียมตัวแบงค์ถอยไปแล้ว
แบงค์เตรียมพี่แบงค์เตรียม พี่แบงค์เตรียม
เฮ้ยเนี่ย
มาแล้ว ไม่โดน
พี่แบงค์เตรียมยิงยิงพี่แบงค์ยิง
เฮ้ย
โอ้ไม่
อุ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดน
เฮ้ยแม่งหนีไปแล้วพี่
โอ้แบงค์
โอ้พี่แบงค์
โอ้ เรียบร้อย
ไม่ทันแล้ว
แม่งไปไหนวะน่ะ
จบแล้ว หมดแล้วกลับไปเอากระสุนก่อนพี่ปะ
เออกลับบ้านก่อน
ถอนเลยก็ได้
ถอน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 
เดี๋ยวตามไปดูให้
พอพอเรารู้มันรู้จุดแล้วละเรารู้จุดแล้วละโทษทีครับโทษที
โอ้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรมันยิงช้าเอา
ไม่เป็นไรพี่
แอล พี จี มาเลยพี่รอบหน้า
เปลี่ยนเปลี่ยนพี่เอาอาร์
อาร์ พีจียิงช้า
พีจี
เออ
ดีกว่าไม่ไม่ เอ ที โฟร์ ช้าเกินพี่
ไม่ใช่แต่เมื่อกี้อะ
อาร์ ทีอาร์อาร์ พีจี ช้ากว่า อาร์ พี จี ช้ากว่า
ไม่ใช่แต่ว่าเมื่อกี้คือมันมันผมยังวิ่งเลยเขาเขาเรียกอะไรมันยังอยู่ห่างไกลอ่ะยังอยู่ยังอยู่ห่างอยู่อ่ะพี่